สินค้ารายการเกษตร
หนึ่ง ควรผลิตข้าวไหม
ควร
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 ก็เป็นสินค้าหลัก
ควร
น่าจะเป็น
เราบริโภค
ไว้กินข้าว
เอาละครับพอพอเป็นอย่างนั้นเราก็ถามว่า
มีข้าว
เวลาที่เราตัดสินใจว่าเราจะผลิตข้าวเนี่ยเพราะอะไรจึงควรจะผลิตข้าว
ภูมิประเทศสภาพแวดล้อม
ข้อที่หนึ่ง เพราะมันมีกำไรดี
อ๋อ
ข้อที่สองเพราะต้นทุนเราต่ำกว่าคนอื่น ข้อที่สามเพราะตลาดมันกำลังขยายตัว ที่เราบอกว่าเราควรจะผลิตอะไรเนี่ยครับเราควรจะคิดยังไงดี
ความพร้อม
คือถ้าผมผลิตได้มีความพร้อมนะครับ แต่ไม่มีกำไรอ่ะ ผมผลิตได้นะครับแต่ตลาดไม่ขยายตัว
หลักเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมยังควรจะผลิตอีกไหม
จะผลิตอะไรมันต้องมีผู้ซื้ออะ ต้องดูว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใคร
โอเคครับเพราะเพราะนั้นแสดงว่าถ้าเราจะผลิตอะไรปั๊บเนี่ยเราต้องดูดีมา ถูกไหมครับต้องดูความต้องการของตลาดใช่ไหมครับเพราะเพราะเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเราก็ถามหน่อยครับว่า ถ้าถ้าเราจะผลิตสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะผลิตสินค้าที่คนเขาอยากซื้อเรามากที่สุด คุณคิดว่าสมัยนี้คนอยากซื้ออะไรกัน
เทคโนโลยี
ถ้าถามว่าครับถ้าคุณมีสตังค์เนี่ยคุณอยากซื้ออะไรครับ
ความสุข
อะไรก็ได้ที่สร้างความพึงพอใจให้กับตัวเองสูงที่สุด
หลายอย่าง ซื้ออะไรอย่าง
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องสร้างความพึงพอใจก่อน
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าสร้างความพึงพอใจปั๊บเนี่ยเราถามว่าให้ความพึงพอใจของเราเองนะครับสมมติว่าพอเรามีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยครับเงินเรามีจำกัด ใช่ไหมครับเราเราเราก็อยากได้ในสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดถูกไหมฮะ ถ้าสมมติคุณมีเงินสักก้อนคุณถูกลอตเตอรี่เนี่ยคุณจะซื้ออะไร
คำตอบคำถาม เมื่อวานเพิ่งสอบไปด้วย
เก็บเมื่อวาน
ซื้ออะไรครับถ้าถูกลอตเตอรี่คุณจะซื้ออะไร
เก็บเข้าแบงก์ก็ไม่ได้
ซื้อที่ดินเลย
ซื้อที่ดินซื้อทอง
ซื้อทอง
ยัง ยังจะไม่ทำอะไรค่ะอยู่นิ่งๆ
ซื้อที่
ไม่เก็บ อาจารย์ลำเพิงบอกว่าให้เก็บเงินไว้ก่อนกอดเงินเอาไว้
ให้ถอนเงิน
ไม่ได้ดอก
ให้กอดเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจ ต้องคิดให้รอบคอบ
เอาไปลงทุน
เพราะเพราะนั้นเรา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 แปลกใจไหมครับว่า พอพอพอเราถามว่าคุณอยากซื้ออะไรมากที่สุดคนหนึ่งว่าอยากอยากได้บ้าน อยากได้รถ ใช่ไหมครับ เอ่ออยากได้สินค้าอุตสาหกรรมมากกว่าสินค้าเกษตร ผมถามว่าทำไมคนอยากได้สินค้าอุตสาหกรรมมากกว่าสินค้าเกษตร
อืม
อุตสาหกรรมมันมีราคาแพงกว่าอาจารย์คนก็อยากได้อะไรที่มันแพงๆ
แสดงว่าอุตสาหกรรมราคาแพงกว่าหรือว่า
ใช่ค่ะแล้วการเกษตรมันเห็นได้ทั่วไป
หรือว่าปริมาณมันน้อยกว่า มันมีความหายากมากกว่า
ก็ใช่ด้วย
มันดูมีคุณค่ามากกว่า
โอเคนะครับ นะฮะก็คือว่าคือพูดง่ายๆคือ supply มันน้อยกว่า ในขณะที่สินค้าเกษตรเนี่ย supply มันเยอะ ถ้าอย่างนั้นผมถามหน่อยครับเมืองไทยยังควรผลิตข้าวอีกไหม
กลัว
คือ
อ๋อถึงฮะเกษตรมันแบบว่า
คือยังไงเราก็มองว่าข้าวเป็นอะไรที่เราจะต้อง
เพราะเรายังไม่เป็น
ต้องการอะไรก็มีขายอ่ะ
บริโภคอยู่อาจารย์เราต้องบริโภคเลี้ยงเลี้ยงคนในประเทศอยู่
คนต้องบริโภค
คนในประเทศยังบริโภคอยู่
อยู่แล้ว
ยังบริโภคอยู่นะครับอ้าวสมมติผมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับว่า ผลิตข้าวหนึ่งไร่เนี่ยครับ เราเราเราได้รายได้รายได้สักเท่าไหร่นะฮะ
ไม่
มา
ข้อมูล
ไม่ทราบ
ครับครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่นี่ได้สักกี่เกวียนครับ
ใครอยู่ในแวดวง
แสดงว่าเราไม่มีชาวนาเลย
มีใครมีนามั่ง
เราไม่มีชาวนาเลย
ข้าวหนึ่งไร่
ผมผมไปสอนภาคใต้นะ ภาคใต้เนี่ยเขาจะมีที่สักประมาณสิบไร่ รายได้เขาเนี่ยครับประมาณเดือนหนึ่งสักแปดหมื่น
อืม
ด้วยการทำยางพารา
ครับ
ปีนึงก็ได้ประมาณแปดแสน เพราะเพราะนั้นเองครับส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาก็ทำกิจการอะไรก็ตามนะครับเขาก็จะมีอะไรนะครับคือเขาจะมีรายได้ก้อนหนึ่งอะ ที่ได้มาจากเกษตร แต่เขาเลือกยางพารา เขาได้เดือนสักแปดหมื่น เขากรีดยางพาราต่างๆนะครับคำถามถามว่า เขามีที่สิบไร่ ปีหนึ่งเขาได้แปดแสน ถ้าเราทำทำนาสักสิบไร่เนี่ยปีเราได้สักเท่าไหร่ครับ
เป็นหมื่น
แสนกว่าบาท คำถามใหม่นะแล้วเราจะเลือกข้าวหรือจะเลือกยางพารา
เราเลือกไม่ได้ยางพาราปลูก
โอเคครับพอพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยครับสิ่งที่เราสนใจมากอันหนึ่งก็คือ productivity ถูกไหมครับสิ่งที่สนใจคือเราสนใจเรื่อง productivity ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเองนะครับเวลาเราเวลาเราดูเรื่องระบบการผลิตนะครับเราก็ถามว่าเราควรจะผลิตอะไรดี ใช่ไหมเราถามว่าเราควรจะผลิตอะไรดีครับหนึ่งผลิตข้าวดีไหมสองผลิตยางพาราดีไหม สามผมถามหน่อยครับควรจะผลิตปาล์มน้ำมันดีไหม คุณคุณคุณเห็นไหมครับว่าเออมันคือมันแปลกอย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราขึ้นมาทางตอนภาคเหนือตอนบนเนี่ยเราพบว่า พืชเราจะมีลำไยบ้าง ใช่ไหมครับเรามีข้าวบ้างถ้าลงตอนใต้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมียางพารา
ครับ
ถ้าเราลงไปลึกไปที่อินโดนีเซียนะครับเราจะพบว่าเขาจะมีปาล์มน้ำมัน
ครับ
ใช่ไหมครับ คำถามถามว่าระหว่างระหว่างยางพารากับปาล์มน้ำมันเนี่ยผลิตได้ดีกว่ากัน
ปาล์ม
ป่า
ปาล์มน้ำมัน
ถ้าตอนนี้นะคะน่าจะเป็น
ปาล์มน้ำมันดีกว่า
เพราะอะไรครับ
ยางกำลังประท้วงอยู่นะอาจารย์ ราคาตก
เขาประท้วงการเมือง
จะไปเอาทำไมตอนนี้
เขาประท้วงการเมืองครับ
ประท้วงการเมือง
เขาบอกว่า นะพวกเราได้จำนำข้าวพวกเขาก็อยากได้จำนำยางเหมือนกัน
เราก็อยากทำยาง ไม่เอาแล้วตอนนี้ยางไม่น่าเล่น
ใช่ไหม แม่เขาเพราะฉะนั้นเขาเขาอยากได้จำนำยางเหมือนกัน เอ่อพอพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเองนะครับ เอ่อหลังจากที่ผมเรียนหนังสือเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผมกลับมาเมืองไทยปั๊บเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมต้องสอนอีกหนึ่งวิชาครับ เอ่อคือพูดง่ายๆตอนแรกผมสนใจเรื่องระบบผลิต เอ่อตอนที่สองเองเนี่ยครับผมก็เป็นสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องว่าเอ่อการประกอบกิจการ ตอนที่ผมสนสนใจเรื่องการประกอบกิจการเองนะครับผมไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า concept เขาง่ายนิดเดียวคุณคุณลองดูนะครับเพราะความจริงแล้วเรากำลังดูเศรษฐศาสตร์ที่ประยุกต์ใช้กับธุรกิจ เขาไปโรงงานโรงงานโรงงานหนึ่งตั้งอยู่ในต่างประเทศ โรงงานนั้นตั้งอยู่ที่ออสเตรีย เป็นประเทศเล็กๆใกล้ๆกับเยอรมันผู้หญิงกับผู้ชายสองคนไปดูโรงงานนี้แล้วก็บอกว่าโรงงานนี้มันตั้งผิดที่ ถ้ามันจะตั้งถูกที่มันต้องทำไงรู้ไหมครับ มันต้องย้ายมาที่เมืองไทยคุณให้โรงงานนั้นโรงงานอะไรครับโรงงานทำถุงมือยาง นะครับ โรงงานของเขาเนี่ยครับเขาเริ่มจากทุนสิบสามล้าน ตอนนี้เนี่ยนะครับยอดขายเขา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน อันนี้ไม่ใช่เกษตรแล้วนะกลายเป็นอุตสาหกรรม ย้ายโรงงานเล็กๆมาโรงงานเดียว แล้วเอาโรงงานนั้นมาโคลนนิ่ง คือคือไหมครับโคลนนิ่งนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งมากเลยนะผู้หญิงคนนี้ตั้งคำถามอยู่คำถามเดียวเขาบอกแฟนเขาบอกบอกว่าเธอรู้ไหมโรงงานนี้ตั้งผิดที่ ถ้าตั้งให้ถูกที่ต้องย้ายมาที่เมืองตรัง โรงงานนี้คือสีตรังโกร ที่ทำถุงมือยาง นั่นไหมฮะ ปรากฏว่านะครับโรงงานเล็กๆนะเมืองเดียวเนี่ยนะครับมียอดขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน เอาละครับอันนี้เป็นเรื่องอุตสาหกรรมละ โอเคนะครับ เอ่อเมืองไทยเองเนี่ยครับมีอะไรครับ ไม่มีปลาทูน่ามาก ตอนนี้นะครับไทย Frozen Food นะครับเป็นบริษัทปลาทูน่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่รู้สึก
ไม่มีทรัพยากรเองนะครับ แต่ไปอะไรครับซื้อปลามา แล้วมาทำเป็นกระป๋องแล้วก็ส่งออก ตอนนี้ไปซื้ออะไรนะครับไปซื้อกิจการในอเมริกาเพื่อจะหาช่องทางการตลาด โอเคครับพอพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเองนะครับสิ่งแรกเนี่ยที่พวกเรา question กันก็คือว่า เวลาเรียนเศรษฐศาสตร์เราถามว่าเราควรจะผลิตอะไรดี และเวลาที่เราจะผลิตอะไรดีนั้นเองนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่ในการตัดสินใจ โอเคนะครับ เอ่อ พอพอพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเห็นไหมครับผมผมผมถามว่าหนึ่งเมืองไทยเราควรจะทำข้าวสองเมืองไทยเราควรจะทำยางพาราสามเมืองไทยเราควรจะทำปาล์มน้ำมันสี่เมืองไทยเราควรจะทำปลาทูน่าห้าเมืองไทยเราควรจะทำถุงมือยางหกเมืองไทยควรจะทำรถยนต์ ในอุตสาหกรรมพวกนี้แล้วเนี่ยครับคำถามก็คือว่าอะไรกำไรที่สุดครับเพราะอะไร
อุตสาหกรรมรถยนต์
เออทำไมรถยนต์จึงกำไรที่สุด
รถยนต์มีราคาแพง ที่สุด แล้วก็
นิยม
เรา
ทำทำไมถึงควรทำรถยนต์หนึ่ง
อืม
คน แล้วของเป็นของที่ต้องใช้และมีราคาแพง
ค่านิยม
เป็น คือเป็นของจำเป็น
จำเป็นต้องที่ต้องใช้อะค่ะ
เป็น
จำเป็นใช่ไหมครับแล้วทำยาก
ค่ะ
พูดง่ายๆคืออุตสาหกรรมรถยนต์นี่มัน complex มาก คือมันทำยากมากนะ เพราะเพราะเป็นอย่างนั้นปั๊บเองเนี่ยครับก็คือข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยครับคุณบอกว่าราคาแพงราคาแพงเพราะอะไรครับราคาแพงเพราะปริมาณมันน้อย แล้วมันมีความสามารถในการทำยาก พระทิเบตองค์หนึ่งเนี่ยท่านพูดว่า ถ้าเรามีทางเลือกสองทางระหว่างทางที่ง่ายกับทางที่ยากเนี่ยให้เลือกทางที่ยากเอาไว้ก่อน เพราะ ทางที่ยากเมื่อเราทำสำเร็จแล้ว คนอื่นจะตามเรายาก แต่ทางที่ง่ายเมื่อเราทำสำเร็จแล้วก็จะมีคนมาเลียนแบบเราเยอะแยะไปหมด ในที่สุดนะครับไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้คนเดียวนั้นมันไม่เป็นความเป็นจริง โอเคไหมครับ พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเราก็เราเราก็เราเราก็พบว่าอะไรยิ่งยากยิ่งซับซ้อน ก็ยิ่งมี supply น้อย คือมีปริมาณน้อย โอเคไหมครับ พอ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 เป็นอย่างนั้นปั๊บเองนะครับเอ่อถ้าคำถามหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตัดสินใจ ว่าเราควรจะทำอะไรดีเองเนี่ยครับผมคิดว่าเป็นหัวใจอันหนึ่งของวิชาเศรษฐศาสตร์ ใช่ไหมฮะ เอาละครับ เราบอกว่าเราอยากเราเราอยากจะทำรถยนต์ใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมครับอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย คุณคุณคิดว่าอุตสาหกรรมรถยนต์นี่มันจะมีมูลคือมันมันต้องใช้ input เท่าไหร่ใช้ output เท่าไหร่ คุณที่อุตสาหกรรมรถยนต์ต้องการอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบ
ผมขอคุยกว้างๆก่อนนะครับ อุตสาหกรรมรถยนต์คุณต้องการอะไรบ้าง
วัตถุดิบ
ต้องการคนแสนคน ต้องการคนแค่แสนคนนะคนแสนคนสามารถจะสร้างรถยนต์ได้หนึ่งล้านคันต่อปี คนแสนคนนะครับ สามารถที่จะสร้างรถยนต์ได้หนึ่งล้านคันต่อปีโอเคนะครับถ้าคนแสนคนสามารถสร้างรถยนต์ได้หนึ่งล้านคันต่อปี หนึ่งล้านคันต่อปีนี่คุณคิดว่ามูลค่าเท่าไหร่ฮะ
ขั้นต่ำด้วย
แปดแสนล้านบาท ใช้คนแสนคน เท่านั้นเอง
อืม
ถ้าเราจะผลิตข้าวเนี่ย ให้ได้สักแปดแสนล้าน คำถามว่าเราต้องใช้คนสักกี่มากกว่านี้กี่เท่า
คนหมดประเทศ หมดประเทศก็ยังไม่ได้นะ
พัน ต่อประเทศ
เราเราต้องใช้ใช่ไหมนึกออกไหมฮะแสแสดงว่าอันนี้คืออะไรครับคือประสิทธิภาพของแรงงาน อันนี้คือประสิทธิภาพของแรงงานถูกไหมฮะ แสดงว่าแรงงานหนึ่งคนเนี่ยเขาสามารถจะสร้างยอดขายได้มากน้อยแค่ไหน โอเคครับพอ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 เป็นอย่างนั้นปั๊บเองนะครับ สิ่งที่พวกเราดูกันเองนะครับพวกเราก็ดูว่า เอ๊ะเนี่ยครับเราควรจะเลือกอุตสาหกรรมอะไรดีอุตสาหกรรมอะไรเหมาะกับภาคเหนือ อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมอะไรเหมาะกับประเทศไทย นะครับเราเราเรามีทางเลือกพวกนี้ไหมแล้วเราจะเลือกเพราะอะไรฮะ เอ่อพอพอเป็นอย่างนั้นปั๊บนะครับมีอันหนึ่งนะครับที่ที่เราไม่ค่อยถูกอ่ะ ถ้าเราเก่งทำข้าวให้ทำข้าว ถ้าเราเก่งทำรถยนต์ให้ทำรถยนต์และเอาข้าวมาแลกกับรถยนต์ เราต้องเอาข้าวสักหนึ่งประเทศไปแลกกับรถยนต์สักนะหนึ่งล้านคันโอ้โหไม่คุ้มเลย เห็นไหมครับพอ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 เป็นอย่างนั้นปั๊บเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่พวกเราดูอันหนึ่งก็คือว่า เอ่อถ้าอย่างนั้น ธุรกิจอะไรเป็นธุรกิจที่ ดี ข้อที่หนึ่งนะครับ เอ่อผมคิดว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจที่ ยิ่งลงทุนไป ก็ยิ่งทำให้มูลค่าเพิ่มสูงขึ้น นะครับยิ่งลงทุนไป ก็ยิ่งทำให้มูลค่ามูลค่าเพิ่มสูงขึ้นพูดง่ายๆคือ ลงไปเราลงทุนไปแล้วมันสะสมได้เรื่อยๆแล้วมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆก็คือ อัตราส่วนของผลผลิต เมื่อเทียบกับปัจจัยผลิตแล้วจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรที่ลงทุนและสะสมได้ เทคโนโลยี สิ่งที่ลงทุนแล้วสะสมได้คือเทคโนโลยี ถูกไหมฮะ ใช่ไหมครับยิ่งทำยิ่งเก่ง ถูกไหมครับยิ่งทำยิ่งต้นทุนต่ำลง ยิ่งทำยิ่งทำของที่มีความซับซ้อนได้มากขึ้น เพราะนั้นอันแรกสุดเนี่ยครับ เราเรียกกันว่านะครับมันมี มันมีผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปัจจัยผลิตที่เราใส่เข้าไป อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับที่เราน่าจะเลือกอุตสาหกรรม อันที่สองนะครับที่เราน่าจะเลือกอุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรมนั้นเองนะครับมีความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือ demand เพิ่มเพิ่มเรื่อยๆ เวลาถามว่า demand เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า เออผมผมถามหน่อยครับเวลาคุณกินข้าวเนี่ยคุณกินต้องกินได้กี่จานคุณถึงจะเลิกกิน
จานเดียว
จานเดียว
จานเดียวใช่ไหม จานที่สองก็รู้สึกมันเอียนละใช่ไหมพอจานที่สามก็รู้สึกว่าไม่อยากกินแล้วกินไม่ลงละ อะไรครับที่ยิ่งกินก็ยิ่ง ยิ่งอยากได้
หมูกระทะ
แอลกอฮอล์
อะไรนะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ อ๋อหมูกระทะ หมูกระทะ เออ หมูกระทะใช่ไหมฮะ
กินแล้วมันดีต่อสุขภาพต่างประเทศอย่างนั้น
โอเคครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องดูคือเราต้องดู increasing demand คือยิ่งขายนะใช่ไหมฮะ ยิ่งยิ่งยิ่งใช้คนก็ยิ่งอยากได้ เห็นไหมครับไม่ใช่ยิ่งใช้แล้วเราก็ เราก็ไม่